นี่ มาเดี๋ยวเรามากินยำกันน้องนัดวันนี้
ของลูกค้า120 บาทครับ
เดี๋ยวเรามาดูน้องรุจทำยำอะไรให้กิน
ขอบคุณครับ
น้องนัดดูสีน้ำยำสิของเราอ่ะ
เอาเผ็ดอีกไหม <laughs> เอาอีกไหม
อ่า พี่หนุ่มกินเผ็ดไหม
แล้วแต่เลยพี่หนุ่มได้หมดพี่หนุ่มไม่กลัวอยู่แล้ว
เอาอีกนิดนึงก็ได้แล้ว
เอาประมาณนั้นแหละใส่เลย
โอเค
<laughs> น้องนัดไหวพี่หนุ่มก็ไหวอ่ะ โอ้โห รอดไหมรอดไหม
รอดครับพี่หนุ่ม
นี่ไม่มีเลย
อาจจะไปเผ็ดช่วงท้ายๆหน่อย
ใช่ต้นไม่เท่าไหร่
ใช่ ต้นๆนี่ชิวๆ
ร้านที่ให้ลูกค้าเยอะๆนะเผ็ดมากครับ
อืม
ให้เยอะกว่านี้อีก
ใช่ครับเผ็ดเผ็ดเลยชิมครั้งแรกกินไม่ได้เลยครับพี่หนุ่ม
ใช่ไหม
ยกทัพของอร่อย สินค้าดีมีคุณภาพจากจังหวัดสกลนคร ส่งตรงมาจากแดนอีสาน มาให้พี่น้องภาคตะวันออก ได้ช็อปชิมกันแบบจุใจกว่า 50 ร้านค้า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร ขอเชิญพี่น้องชาวศรีราชา จังหวัดชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง มาร่วมงานสกลนคร ม่วนซื่น ม่วนแซ่บ 2024 Roadshow at ศรีราชา ร่วมสนุกกับกิจกรรมนาทีทอง และยังได้ลุ้นโชคร่วมกันมูลค่ากว่า 80,000 บาท เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และเสียงเพลงตลอดการจัดงาน พิเศษสุดๆ วันที่ 28 สิงหาคม 2567 ชมมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องสาวสวย ยุกิไหทองคำ
เป็นย้อนใจแต่งเลยหาแข้งบ่เคยเพื่อใจ
มาม่วนซื่นม่วนแซบช็อป สินค้าดี มีคุณภาพจากจังหวัดสกลนครกันได้ ระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 1 กันยายนนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชา จังหวัดชลบุรี แล้วพบกัน
ปลาร้าไหมครับ ได้ จะถ้าใส่กล่องก็จะเป็น300ขึ้นแล้วก็เป็นยำยกร้าน
ของหนูใส่จานตลอด
อ๋อได้ครับ
ทานเลยนะคะ
เอาลูกค้าทานเลยอ่ะ
ใส่จาน
เอาไม่เป็นไรงั้นมาเลยเดี๋ยวไปแกะใส่จานเอง
ได้ครับ
โอเคครับ
เอาใจลูกค้าต่างหากก็ได้
ได้
เอาทำแบบนี้แล้วก็ขอจาน
จานมีให้นะครับ
ค่ะ
ได้ครับ เพราะใส่กล่องบางทีมันทานไม่สะดวก
ค่ะเท่าไหร่คะ
ลูกค้า200 บาทครับ จานให้แบบ
ค่ะขอช้อนสองชุดนะคะ
ได้
หมูกรอบปลาร้าครับ
หมูกรอบปลาร้า
ขอบคุณนะครับ
มันหอมปลาร้าจังมะนาวโดนกับปลาร้าเนี่ย
มันตีเข้าจมูกเลยครับ
เนาะเข้าจมูกนะมันยั่ว
ยำไหมครับ
ยั่วดีนักเดี๋ยววันนี้ต้องจัดซะหน่อย อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้กินอาทิตย์ก่อนไม่ได้กิน
หมูกรอบปลาร้าไหมครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
หมูยอหมูกรอบใช่ไหมครับ โอเคครับ
ยำไปเลยหรือว่าแยกน้ำจ้ะ อ๋อได้ครับ ได้ครับ
ได้ครับ
ยำเป็นยำรวม
แม่ลูกค้าเราเนี่ย กุ้งสดกุ้งทุกคนหอยแครงหมูกรอบ กรอบปลาร้าครับ ต่อไป
ได้ครับลูกค้า
อ๋อ เผ็ดปานกลางนะครับ ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ไม่เปรี้ยวมากรสไม่จัด นี่เป็นยำตามสั่ง
ทูโทนหอยแครงหมูกรอบครับ
อ๋อทุโทนหอยแครงหมูกรอบ
ได้แล้วครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหกุ้งกุ้งกุ้งตัวใหญ่
ยำไหมครับ
แบบนี้เท่าไหร่น้องรุ้
250ครับมีหมูกรอบด้วยครับ
250
ทูโทนหอยแครงหมูกรอบครับ
ได้ครับ
อืม
เห็นก็200เผ็ดน้อยป่ะหรือเผ็ด
เผ็ด เอาเผ็ด
กรอบปลาร้าเผ็ด
250ครับ เผ็ดหมูกรอบปลาร้าเผ็ดยำเลย
เผ็ด
นะครับ
หมูกรอบออกดีมากจะหมดแล้วหมูกรอบ
ได้ครับยำไปเลยป่ะ
เป็น signature ของร้านไปแล้วหมูกรอบ
ได้ครับ
ได้ครับ
ไม่ใช่น้องนัทเอามาน้อยเหรอ
4 โลกว่า
อ๋อ พอเหลือประมาณ2 โลกว่า
ได้ประมาณ
ได้ไหม
2 โลครึ่ง
รอ ได้เคยลองชั่งไหม โลนึงหายเยอะไหม
ไม่ได้ลองชั่ง
ไม่เคยลองเลยครับ
รอ
อ๋อใส่ถุงมา หมูกรอบปลาร้าครับ
นี่ มาเดี๋ยวเรามากินยำกันน้องนัทวันนี้
ของลูกค้า120 บาทครับ
เดี๋ยวเรามาดูน้องรุจทำยำอะไรให้กิน
ขอบคุณครับ
น้องนัทดูสีน้ำยำสิของเราอ่ะ
เอาเผ็ดอีกไหม <laughs> เอาอีกไหม
อ่า พี่หนุ่มกินเผ็ดไหม
แล้วแต่เลยพี่หนุ่มได้หมดพี่หนุ่มไม่กลัวอยู่แล้ว
เอาอีกนิดนึงก็ได้นะ
เอาประมาณนั้นแหละใส่เลย
โอเค
<laughs> น้องนัทไหวพี่หนุ่มก็ไหวอ่ะ โอ้โห
เอาได้บ้าง
นี่เดี๋ยวเราจะมานั่งกินยำกับน้องรัฐกันวันนี้น้ำลายไหล
น้ำลายไหล
น้ำลายแตกภาษาอีสาน
เอานี้ไหม อ๋อ
เผ็ดแน่นอนต้องกินหมูยอตัดเผ็ด
<laughs> นี่ คนยำไม่ได้กิน
ไม่ค่อยได้กินอะไรนะ
นัดกินหมด
คนกินไม่ได้ยำ <laughs> ใช่ไหม
นัดกินหมดก่อน จานใหญ่ๆคนเดียว
ใช่ไหม
ใช่
แล้วค่อยใส่เพิ่มอีก
นี่
เดี๋ยวเติมหมูกรอบเอาใส่ ไข่แดงปะ
เอาหอยใส่
อันนี้ยำนี้น้องรุดกับน้องนัทจัดให้นะ อภินันทนาการจากยำปากโป <laughs> โอ้มีหมูกรอบด้วย
ยำไหมครับ เอาผัก เยอะ
สีน้ำยำแซ่บคัก เดี๋ยวก็รู้ พี่หนุ่มหรือน้องนัทจะตายก่อนกัน
อืม
โดนยำกะละมังนี้เข้าไป
ใครจะเป็นลม
<laughs> ไปแล้ว นี่ไปเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกัน นี่เรามากินยำกับน้องนัทกันวันนี้ ว่างๆไม่มีอะไรทำกินยำ
ใช่ครับ
อันนี้ยำอะไรน้องนัท
อันนี้เป็น
ให้ FC ดูก่อนให้ FC ดู น่ากินไหมยั่วๆเลย
ใส่หมูยอหมูกรอบกุ้งสุกหอยแครงครับ
มาน้องนัท
จัดการครับ
สั่งมาเผ็ดๆด้วยชิมน้ำยำก่อนระดับแรก จะรอดไหมเนี่ย ฮะหนู
ต้องรอดครับ
<laughs> รอดไหมรอดไหม
รอดครับพี่หนุ่ม
นี่ไม่มีเลย
แต่จะไปเผ็ดช่วงท้ายๆหน่อย
ใช่ต้นๆไม่เท่าไหร่
ใช่ ต้นๆนี้ชิวๆ
ร้านที่ให้ลูกค้าเยอะๆนะเผ็ดมากอะครับ
อืม
ให้เยอะกว่านี้อีก
ใช่ครับเผ็ดเผ็ดเลยชิมครั้งแรกกินไม่ได้เลยครับพี่หนุ่ม
ใช่ไหม
แต่พี่ได้กินหมดเลยคนเดียว
จริงเหรอ
ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยพี่หนุ่ม
รสทำยำให้แกกิน
นัดสายโหด
ใช่ครับ
ขออนุญาตใช้มือนะกุ้งนะ FC ดู เห็นไหมเห็นไหม ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่กว่านิ้วชี้อีก
ไหนลองที่เปลี่ยนใหญ่กว่าอีกเห็นไหมนี่ กินคำเดียวไม่ได้ทุกคน ต้องกัดทีละครึ่ง
ใช่
กุ้งสดมากทั้งนั้น
ตัวหนึ่งแบ่งทานได้3 คำ
ใหญ่จริง ไม่รู้จะกินกับใครกินกับน้องนัทนี่แหละวันเนี้ย เพราะปกติน้องนัทชอบกินยำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องรุ้ยังยำไม่หยุดเลย พี่หนุ่มพาน้องนัทเกงานแล้ว
<laughs>
แซ่บ น้องลุกไปฝึกเดือนไหนมกราเนาะ
เดือน
จะเดือนมกรา
มกรา
มกรากุมภามีนา น่าจะเมษาได้มา
เมษาถึงจะได้กลับมาขาย ลูกค้าหายหมดแล้ว หมูยอ อร่อย อร่อย
ต้องใช้มือแล้วพี่หนุ่ม จับกุ้ง
นะแต่คลิปนี้ทำร้ายจิตใจใครก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ นะถ้าอยากกินก็ตามมาสัตหีบ ขายตรงไหนทั้งนั้น <laughs> กุ้งกับปลา ขายอยู่ตรงไหนทั้งนั้น
อยู่หน้าการไฟฟ้าครับตรงอ่าวดงตาลสัตหีบครับผม
Google Map มาเลยอ่าวดงตาลสัตหีบนะ
ใช่ครับ ปักหมุดมาได้เลยครับ
มาก็จะมาเจอยำแซ่บๆแบบนี้ขายทุกวันไหนหนู
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม เริ่มตั้งร้าน5 โมงเป็นต้นไปครับ
ยังขายปกติอยู่นะ
ปกติครับผม
แต่ตอนนี้คนกินเริ่มไม่ปกติแล้วเผ็ด
ต้นเดือนก็จะมีเอาแซลมอนมาครับผม
ต้นเดือนนี้นะ
ใช่ครับแซลมอนแล้วก็เป็นสามไข่อย่างเงี้ยครับ
เนี่ยต้นเดือนนี้เจอเลย น้องนัท confirm แล้ว
ใช่ครับ
แซลมอนสามไข่มาครบจัดเต็ม ใช่ไหม
จัดเต็มเลยครับ
ฝนก็จะบางๆแล้วฝนนะ
ใช่ เพราะช่วงหน้าฝนไม่กล้าลงพี่หนุ่ม
ลงของเยอะไม่ได้เกิดวันไหนเทลงมาเหลือ
อืมของมันจะไม่สดใช่เสียหายหมดเลยครับ
ของเสียหาย เพราะที่นี่เขาจะเน้นแบบหมดวันต่อวันนะครับนะ เพื่อให้ทุกคนมาซื้อมากินได้กินของสดๆใหม่ๆ หมูกรอบไข่ทอดเนี่ย
ทอดเองครับผม
อร่อย
<laughs>
อร่อย น้องนัทบอกหมูยอตัดเผ็ด
แล้วอีกหน่อยก็ซีดซาดแล้ว <laughs> ปากเริ่มโปแล้วครับ
ส่วนมากน้องนัทจะชอบกินยำนะน้องรุ้ไม่ค่อยนะ
ใช่ครับ
น้องรุ้ยำอย่างเดียว นะถ้าใครจะมาเที่ยวก็สามารถมาตกปลาได้ ด้านหลังทะเล
แต่น้ำปลาร้าไหมครับ
เริ่มจะเผ็ด
พ่อค้าเริ่มยุ่งแล้ว
ฮะ
รุดเริ่มยุ่งแล้ว
เริ่มยุ่งแล้วคนเดียว
อู้งานกินยำ
อู้งานกินยำ เราก็รบกวนน้องนัทนานละน้องรุดยุ่งละ เดี๋ยว ขอนั่งกินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะถ้าใครจะมาก็มากินยำ เดี๋ยวขอตัวจัดการให้หมดก่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนน้องนัทบ๊ายบาย
บาย